สวัสดีค่ะ พบกับช่อง CHAMP Chanal กับแนวทางยี่กีนะคะสำหรับ EP นี้ห่างหายไปจากการทำคลิปเป็นเดือนเลยนะคะ ก็จะเขินๆหน่อยนะ ค่ะสำหรับวันนี้แอดก็จะมีสูตรยี่กีนะคะ มานำเสนอค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรยี่กีของเว็บรวย แล้วก็เว็บ DNA Bet นะคะ ใช้ได้ทั้ง2เว็บนะคะ หลังจากที่แอดทดลองแล้วทั้ง2เว็บถือว่าโอเคนะคะ สูตรนี้เป็นสูตร2ตัวบนล่าง19ประตูค่ะ ถ้าใครเล่น5นาทีก็จะถือว่าคิดไวทำไวนะคะ โอเคอยู่นะคะ วันนี้วันที่8ตุลาคม2566นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ สูตรนี้เพื่อนๆจะต้องใช้เครื่องคิดเลขด้วยนะคะ ต้องใช้เครื่องคิดเลขด้วยนะคะสำหรับสูตรนี้คิดไม่ยากค่ะ สูตรนี้คิดไม่ยาก เราจะใช้2ตัวล่างค่ะ2ตัวล่างนะคะ อย่างรอบที่1นี้นะคะ ที่เราจะเอาผลมาคิดก็คือ54เอา54ตั้งค่ะ แล้วก็คูณด้วยหลักร้อยบนค่ะ หลักร้อยบนนะคะ2ตัวล่างคูณด้วยหลักร้อยบนนะคะ แล้วก็ใส่เปอร์เซ็นต์ค่ะ อย่างรอบนี้เป็นคูณ1นะคะ แล้วก็ใส่เปอร์เซ็นต์ไป ผลออกมาคือ 0.54 เราจะใช้ตัวหน้าจุดกับหลังจุดนะคะ เราจะใช้ตัวหน้าจุดกับตัวหลังจุด ในการเอามารูด19 ประตูนะคะ วิธีการกดเล่นก็คือกด2ตัวบน 2ตัวล่าง 19 ประตู แล้วก็ใส่เลขนี้ไปนะคะ อย่างรอบนี้เราจะรูดที่0กับ5ค่ะ0กับ5ปึ๊บ สักครู่นะคะ ขอแอดใช้สีหน่อยโอเค มาแล้วค่ะ รอบนี้เรารูด0กับ5นะคะ เข้าที่5นะคะ เข้าที่5นะคะ1เด้งค่ะ โอเค ไปกันต่อนะคะ รอบต่อไปค่ะ73คูณด้วย 8% นะคะ73คูณด้วย 8% ผลออกมาเป็น 5.8 ค่ะ 5.8 แล้วก็รูด5กับ8นะคะ รูด5กับ8รอบนี้เข้าที่8นะคะ ไปกันต่อค่ะอันนี้นะคะเราเจอ0ค่ะ รอบนี้เราเจอ0ข้างหน้านะคะ0คูณกับตัวอะไรมันก็จะได้0อยู่แล้วเนาะอย่างรอบนี้12คูณ0 12คูณด้วย0มันก็ได้0อยู่แล้วไม่ว่าเราจะใส่เปอร์เซ็นต์ยังไงมันก็เป็น0เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นแอร์จะให้ใช้ตัวที่ถัดมาจาก0นะคะ ในกรณีที่หลักร้อยเป็น0เราจะใช้ตัวถัดมาแทนนะคะ รอบนี้เราคือ12คูณด้วย 4% ค่ะ ได้ 0.4 ค่ะ ก็คือรอบนี้เราจะรูด0กับ4นะคะ ผลลัพธ์ออกมา7 4 5 4 9รอบนี้4เด้งเลย โอเคไปกันต่อนะคะ49คูณด้วย7ค่ะ รอบต่อไป49คูณด้วย7ใส่เปอร์เซ็นต์เข้าไปนะคะได้ 3.4 ค่ะ ได้ 3.4 ก็รูด3กับ4นะคะ รอบนี้หลุดนะคะหลุดค่ะ ไปกันต่อนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ถามว่าถ้าหลุดแล้วทบไหมถ้าเล่น19ประตูแบบนี้หลุดให้ทบด้วยนะคะทบเท่าไหร่ก็คือสมมติเพื่อนๆเล่น1บาทเราก็ทบเป็น2บาททบเท่าตัวค่ะ ไปกันต่อนะคะ5 2 7 5 5ก็เอาเป็น55คูณ5ใส่เปอร์เซ็นต์ค่ะ เป็น 2.75 นะคะ รูด2กับ7นะคะ รอบนี้เข้าค่ะเข้า7นะคะ ต่อไปค่ะ67คูณด้วย3 67คูณด้วย 3% ได้ 2.0 ค่ะรูด2กับ0นะคะ รอบนี้เข้า0ค่ะ ไปกันต่อนะคะ19คูณ 3% ค่ะ19คูณ 3% ได้ 0.5 นะคะ รูด0กับ5ค่ะ รอบนี้เด้งนะคะ50เลยนะคะ เท่ากับว่าเราก็ได้2เด้งเลยนะ ไปกันต่อนะคะ13คูณด้วย2ค่ะ คูณด้วย 2% เท่ากับ 0.2 นะคะรูด0กับ2ค่ะ รอบนี้เด้งนะคะ รอบนี้เด้ง0บนล่างเลยนะคะ และรอบสุดท้ายค่ะ90คูณด้วย1นะคะ90คูณด้วย1แล้วก็ใส่เปอร์เซ็นต์ให้ก็จะออกเป็น 0.9 นะคะ ก็รูด0กับ9รอบนี้ได้0นะคะ สำหรับ9รอบที่ผ่านมานะคะ9รอบที่ผ่านมาหลุด1รอบก็ถือว่าโอเคนะคะมีเด้ง1 2 3ในกรณีที่เพื่อนๆเจอเลขซ้ำกันสมมุติว่ามันออกเป็น 0.063 แบบนี้นะคะเราก็จะรูด0กับ6นะคะเราจะถัดไปเรื่อยๆนะคะหรือออกเป็น 4.441 อย่างเงี้ย เราก็จะเอา4กับ1นะคะเราจะไม่เอาเลขซ้ำกันในการรูดเราจะไม่มั่นใจขนาดนั้นนะคะควรจะใช้2ตัวนะคะ4กับ1แบบนี้ก็สูตรนี้ถือว่าโอเคนะคะโดยเฉพาะถ้าใครเล่น5นาที ถือว่าคิดไวมากนะคะ แล้วก็มีเวลาไปจิ้มเยอะค่ะ แต่ถ้าใครใช้ 15 นาทีแอดแนะนำให้ใช้สูตรนี้ ปนกับสูตรเครื่องคิดเลข hyper นะคะ ใช้สูตรนี้ปนกับสูตรเครื่องคิดเลข hyper แล้วเราจะจับตัวเลขได้น้อยลงอีกค่ะสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจพวกเรื่องเครื่องคิดเลข hyper นะคะ ให้ย้อนไปดู EP เก่าๆของแอดนะคะ สูตรเครื่องคิดเลข hyper ยังใช้ได้อยู่ทุกวันนะคะ โดยเฉพาะสูตรแทนนะคะ สูตรแทนดูตัวหน้ากับตัวสุดท้ายไว้นะคะ ใช้ได้ทุกวันเลย โอเคค่ะสำหรับ EP นี้แอดต้องลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ ก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะคะ หลังจากนี้แอดก็จะพยายามลงอย่างน้อยอาทิตย์ละ1ครั้งนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ